สวัสดีครับขอต้อนรับท่านผู้ชมเข้าสู่เรื่องเล่าข่าวร้อนนักร้องลูกทุ่งดังเปิดใจอาการทรุดหลังฉีดวัคซีนตรวจพบก้อนเนื้อที่ตับเป็นอีกหนึ่งนักร้องดังมากความสามารถอย่างศรชัยเมฆวิเชียรนักร้องลูกทุ่งชื่อดังในอดีตเจ้าของบทเพลงจูบไม่หวานซึ่งก่อนหน้านี้หญิงลีเผยผ่านโซเชียลว่าหญิงลีเยี่ยมอาศรชัยเมฆวิเชียรป่วยตรวจพบก้อนเนื้อในตับแปดชั่วโมงแฟนๆช่วยส่งกำลังใจให้ด้วยนะคะอาเข้มแข็งใจดีสู้เสือค่ะขอเป็นกำลังให้อาด้วยความเคารพรักและศรัทธาค่ะโดยทางด้านอาศรชัยได้เปิดใจผ่านรายการ Apop Today ว่าเมื่อสิบปีก่อนตนเคยรักษาอาการป่วยจากไวรัสตับจากที่เช็คดูแล้วด้วยการอัลตราซาวด์และตรวจเลือดแล้วทุกหกเดือนคาดว่ามันหายขาดไปแล้วเพิ่งมาเว้นการตรวจช่วงปี สองพันห้าร้อยหกสิบสอง ถึง สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ แต่อยู่ๆมันย้อนกลับมาอีกตอนที่ตนไปฉีดวัคซีนป้องกันโควิดช่วงเดือนกุมภาพันธ์ที่ผ่านมาซึ่งฉีดเข็มแรกไม่เป็นไรแต่เมื่อฉีดเข็มสองมันมีความผิดปกติเหนื่อยๆเมื่อยๆเคล็ดๆร้องเพลงก็เหนื่อยบางทีอยู่เฉยๆก็เหนื่อยจึงได้เข้าตรวจเช็คร่างกายและตรวจเจอก้อนเนื้อร้ายขนาด แปดถึงเก้า เซนติเมตรตอนนี้ต้องทำการรักษาด้วยการฉีดสีผมก็ใช้สิทธิ์สามสิบบาทแต่ก็ต้องมีค่าใช้จ่ายเรื่องห้องพักเมื่อสิบปีที่แล้วรักษาตัวใช้เงินไปเยอะมากและผมหาเงินไม่ทันตอนนี้ไม่ได้ทำงานแล้วไม่ได้รับงานเนื่องจากพอไปร้องแล้วมันเหมือนกับจะเป็นลมอย่างไรทางทีมงานขอเป็นกำลังใจขอให้หายไวๆนะครับท่านผู้ชมนะครับมีความคิดเห็นอย่างไรกับเรื่องนี้ลองแสดงความคิดเห็นกันเข้ามาดูนะครับขอขอบคุณข้อมูลจากที่นี่ ดอท คอม ขอบคุณครับ